เหมือนมีใจอยากลงหลุมผีมากกว่านะครับ มีรายงานบอกว่าไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนยูไม่อยากไปเชลซีครับแต่อยากไปแมนยูมากกว่านะครับ รายงานข่าวจากฟุตบอลลอนดอนนะครับเว็บลูกหนังเนี่ยก็บอกว่าไมเคิลโอลิเซ่ปีกของคริสตัลพาเลซนะครับไม่สนใจย้ายไปเล่นให้กับเชลซีเพราะอยากตกลงเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า แม้เขาเคยเป็นอดีตแข้งของเชลซีตั้งแต่ตอนอายุ 7-14 ขวบนะครับแต่โอลิเซ่เป็นแฟนบอลแมนยูมาโดยตลอด โดยตอนนี้เขาก็รับรู้ถึงความสนใจจากเชลซีแล้วก็แมนยูที่ต้องการตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์เชลซีนะครับเขามีเงื่อนไขฉีกสัญญาโอลิเซ่35 ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ซึ่งเขาก็เกือบย้ายไปอยู่กับเชลซีแล้วแต่ก็เปลี่ยนใจต่อสัญญากับคริสตัลพาเลซยาวถึง4 ปีแทนนะครับจะบอกว่าในสัญญาใหม่นั้นมีค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่ามากกว่า35 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าเชลซีอยากจะได้สำหรับไมเคิลโอลิเซ่นะครับ มีสิทธิ์ย้ายทีมเหมือนกันแข้งรายนี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่ากลายเป็นอีกคนที่ให้ความสนใจ กลายเป็นอีกคนที่เหมือนหลายทีมจับตามองอยู่แล้วสำหรับไมเคิลโอลิเซ่นะทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม